สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เรื่องแรกของวันนี้นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่หลายๆคนได้สอบถามเข้ามานะคะว่าถ้าหากว่าเราลาออกเราจะได้รับเงินชราภาพคืนไหมสำหรับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แผน แผนที่หนึ่งจ่าย เจ็ดสิบ บาท แผนที่สอง หนึ่งร้อย บาท และแผนที่สามก็คือสามร้อยบาทสำหรับใครที่จ่ายอยู่แผนที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือเจ็ดสิบ บาทแผนนี้จะไม่มีเงินชราภาพนะคะแต่ถ้าหากว่าเราจ่ายอยู่ในแผนที่สองและสามนั่นก็คือหนึ่งร้อยบาทกับสามร้อยบาทกลุ่มนี้จะมีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพคืนนั่นก็คือสำหรับผู้ที่ส่งในแผนที่สองที่จ่ายอยู่หนึ่งร้อยบาทกลุ่มนี้นะคะถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะได้รับเงินชราภาพคืนเท่าไหร่นั่นก็คือให้นำห้าสิบ บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่งนะคะจะเป็นเงินที่เราได้รับเมื่อเราอายุครบหกสิบปีหรือว่าเราลาออกนั่นเองก็คือหมายความว่าถ้าเราอายุหกสิบปีแล้วเราต้องการจะรับเงินชราภาพคืนเราก็จะต้องไปทำการลาออกที่สำนักงานประกันสังคมแล้วเขาก็จะนำห้าสิบ บาทคูณกับจำนวนเดือนที่เราส่งเป็นเงินชราภาพของกลุ่มนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราอายุครบหกสิบปีแล้วเราจะเป็นจะต้องลาออกนะคะถ้าหากเราไม่ลาออกเราต้องการอยู่ต่อเพื่อรับสิทธิประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ค่าทำศพนะคะหรือว่าเงินทุพพลภาพตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถส่งต่อได้เรื่อยๆไม่ได้มีกำหนดเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่อยากจะสมัครใหม่นะคะตรงนี้ต้องมีอายุไม่เกินหกสิบห้าปีนั่นเองค่ะส่วนสำหรับแผนที่สามนะคะที่จ่ายอยู่สามร้อยบาทกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้รับเงินชราภาพก็คือนำหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่งนั่นเองเราส่งไปกี่เดือนก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคูณได้เลยแล้วเงื่อนไขก็เหมือนกันนะคะนั่นก็คือจะต้องอายุครบหกสิบปีก่อนถ้าเกิดว่าหกสิบปีแล้วอยากได้คืนก็ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมแต่ถ้าหากว่ายังไม่อยากได้เงินคืนก็ไม่จำเป็นต้องไปติดต่อนะคะเราสามารถส่งต่อไปได้เรื่อยๆเลยนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่สองนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีที่จะนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับเกณฑ์ใหม่ล่าสุดที่เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะโดยสำหรับข่าวนี้เราก็นำมาจากแฟนเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้านั่นเองที่ได้มีการอัปเดตเกณฑ์การกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพเพิ่มโอกาสให้กับผู้สูงอายุเพื่อเข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายขึ้นนะคะโดยทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.มีการอัปเดตหลักเกณฑ์การกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพของกองทุนผู้สูงอายุที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพรายละไม่เกิน สามหมื่น บาท รายกลุ่มวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และผู้ร่วมกู้ต้องไม่น้อยกว่า ห้า คนนะคะ สามารถชำระคืนเป็นรายงวดได้ภายใน สาม ปี โดยไม่มีดอกเบี้ย เพื่อเป็นเงินทุนหรือว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจ รวมถึงหมุนเวียนสภาพคล่องทดแทนการเป็นหนี้นอกระบบโดยเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยและเริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วนั่นก็คือคุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพก็คือจะต้องมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ สาม มีความสามารถในการประกอบอาชีพ สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า มีปัจจัยในการประกอบอาชีพหก มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ได้ยื่นคำร้องขอกู้ยืมไว้ เจ็ด ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ แปด คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ และสำหรับคุณสมบัติของผู้ค้ำประกันตรงนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง นั่นก็คือจะต้องเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายและมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ตรงนี้เน้นย้ำนะคะว่า ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ เพราะว่าของเก่าเขาจะ ห้าสิบเก้า ปีเนาะ สอง มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้ขอกู้ยืม สาม เป็นผู้ที่มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า เก้าพัน บาท สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า จะต้องไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุบุคคลอื่น หก ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับผู้กู้ ซึ่งตรงนี้หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สองหกสี่สองสี่สามสามหก นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่หากต้องการที่จะกู้ยืมเงินโดยไม่เสียดอกเบี้ยนะ ก็สามารถติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ค่ะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ